<laughs> เท่านี้เราก็ชนะแล้วนะอยู่ไปแข็งแรงอายุยืนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะไม่ต้องไปทำอะไรหรอกเดี๋ยวเขาก็ทำเหตุแห่งอายุสั้นของเขาเองเพราะว่าเขาก็ นะคนไม่ดีก็จะไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่ไปเสพอบายมุขต่างๆนานาไปกินของมีพิษเยอะแยะไปหมดแล้วนะเปรี้ยวหวานมันเค็มขมเผ็ดจัดอะไรก็แล้วแต่นะเขาจะติดพวกนั้นนะติดแล้วก็โอ้โหแย่งชิงกันหาทางแบบเอารัดเอาเปรียบกันโอ้ยนะแล้วก็จะต้องเครียดกลัวถูกตรวจสอบอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็ความเครียดมากๆก็เป็นโรคมากแล้วนะมีโรคมากอายุสั้นแล้วเพราะแค่วิถีชีวิตนี่ก็คนละเรื่องแล้ว วิถีชีวิตแบบนั้นก็จะมีโรคมากอายุสั้นแล้วก็มีภัยเยอะแยะไปหมด แต่วิถีชีวิตแบบนี้ก็จะมีโรคน้อยอายุยืนเราจะไม่พิสูจน์กันอย่างนี้เรามีโรคน้อยแข็งแรงอายุยืนแล้วก็บอกวิธีนี้ดีวิธีนี้ดีเรามาพิสูจน์ความจริงอย่างนี้นะเราจะดูแลสุขภาพกันให้ดีทำจิตใจให้ดีแล้วก็ทำหน้าที่ที่ดีท่านใดมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่กันไปด้วยความอยู่เย็นเป็นสุขมาพิสูจน์ความจริงว่าเนี่ยวิถีชีวิตแบบพระพุทธเจ้าพาทำเป็นอย่างนี้อยู่เย็นเป็นสุขแบบนี้แข็งแรงอายุยืนแบบนี้ก็เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆ นะ ผลมันก็จะปรากฏออกมาสองอย่างนี่แหละนะมันจะเป็นสองด้านมันคนละด้านเลยเพราะเราก็ ไม่ไปเข็นฆ่าไม่ไปเบียดเบียนทำร้ายเขาอยู่แล้วไม่เอาอยู่แล้วมันเป็นบาปเราก็ไม่เอานะเราก็ไม่ไปทำร้ายคุณคุณก็ นะอย่ามาทำร้ายเรามันไม่ดีใช่ไหม ต่างคนต่างไม่ทำร้ายกันนะเราไม่ทำร้ายคุณคุณไม่ทำร้ายเราแล้วต่างคนต่างพิสูจน์กันไปว่าใครจะแข็งแรงอายุยืนใครจะอยู่เย็นเป็นสุขกว่ากันใช่ไหม มาพิสูจน์กันเลยว่าแบบไหนดีกว่ากันแบบไหนอยู่เย็นเป็นสุขกว่ากัน นะพิสูจน์กันได้เลยไม่มีปัญหานะเราพิสูจน์กันไปอย่างนี้แหละ นะพิสูจน์กันไปอย่างนี้แล้วสังคมไหนที่มีความซื่อสัตย์บริสุทธิ์มีความยุติธรรมอย่างแท้จริงใช่ไหมของเราเนี่ยโอ้ก็นะของเราเนี่ยไม่ต้องมีกฎหมายเลยมีแต่กฎแห่งความดีก็พอแล้วเนาะมีแต่ศีลนี่ก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้วใช่ไหม ของเราศีลเราก็เข้ากับกฎหมายอยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกนะศีลนี่ละเอียดกว่ากฎหมายอีก ศีลที่เรามีนี่ละเอียดกว่ากฎหมายอีกไม่ต้องห่วงหรอกนะถูกศีลเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องกฎหมายนี่เป็นเรื่องง่ายสำหรับเรานะเราถูกศีลถูกกฎหมายนะก็แสดงความอยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้ไปช่วยเหลือประชาชนไปนะเราจะช่วยเหลือประชาชนไปเรื่อยๆเพราะเราพึ่งตัวเองได้แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุขไปเรื่อยๆส่วนเขาเป็นไงคดโกงประชาชนไปเรื่อยๆข่มเหงประชาชนไปเรื่อยๆก็พากันทุกข์ใช่ไหม อาจารย์เชื่อว่าสักวันหนึ่งประชาชนจะเข้าใจ ประชาชนก็จะมีปัญญาว่าโอ้คนที่ขี้โกงคนที่เอารัดเอาเปรียบคนที่ข่มเหงคนอื่นใช้อำนาจข่มเหงคนอื่นแล้วไม่ต้องรับโทษรับภัยอะไร โอ้ยใช้แต่อำนาจข่มเหงคนอื่นเอาเปรียบคนอื่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันเป็นอันตรายสำหรับประชาชนประชาชนจะเริ่มรู้ คนในสังคมจะเริ่มรู้มันเป็นอันตรายนะเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะเนี่ย เมื่อเข้าใจแล้วจะไปสนับสนุนไหม ก็ไม่สนับสนุนใช่ไหมครับประชาชนก็จะไม่ไปสนับสนุน แล้วผู้ใดมีหน้าที่ที่จะนะปรามหรือว่าแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีนะช่วยให้ได้รับการลงโทษหรือหยุดยั้งสิ่งที่ไม่ดีท่านก็จะทำของท่านแต่ละท่านแต่ละท่านก็จะทำหน้าที่แล้วท่านก็จะเห็นว่าโอ้มาร่วมมือกับฝ่ายดีดีกว่า มาร่วมมือกับฝ่ายดีดีกว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์บริสุทธิ์แล้วก็มีการพึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นก็มาร่วมกันกับฝ่ายนี้ดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะประชาชนก็จะมาร่วมแรงร่วมใจทั้งที่ท่านที่เคลื่อนที่มาได้มาปรากฏตัวทั้งที่ท่านไม่สะดวกที่จะปรากฏตัวก็มีท่านก็จะช่วยเหลืออยู่ทางบ้านของท่านทำหน้าที่ที่ดีงามของท่านไปที่ถูกต้องแล้วก็เสริมหนุนกันเสริมหนุนกันไปอย่างยิ่งเป็นต้นนะมันก็จะเกิดสภาพที่ดีงามสภาพที่อยู่เย็นเป็นสุขขึ้น เพราะฉะนั้นการมาบำเพ็ญนะละบาปนะการมาบำเพ็ญความดีในครั้งนี้ก็ตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสนี่แหละการละบาปบำเพ็ญกุศลทำจิตใจให้ผ่องใสนั้น ก็จะเกิดปรากฏการณ์ขึ้นอย่างแท้จริงเป็นการเอาธรรมะแท้ๆของพระพุทธเจ้ามาแก้ปัญหาได้อย่างจริง ธรรมะแท้เท่านั้นที่แก้ปัญหาได้จริงธรรมะไม่แท้แก้ปัญหาได้ไม่จริง ขอยืนยันเลย ธรรมะแท้แก้ปัญหาได้จริงธรรมะไม่แท้แก้ปัญหาไม่จริง งานนี้ก็มาพิสูจน์กันว่าใครมีธรรมะแท้ ใคร ธรรมะไม่แท้ใช่ไหมใครมีธรรมะแท้ใคร ธรรมะไม่แท้ก็จะเห็นธรรมะแท้ก็จะพาชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขได้ธรรมะไม่แท้นั้นมีแต่ทุกข์เท่านั้น นะมีแต่ทุกข์เท่านั้นอื่นจากนี้ไม่มี นะ จะพาพี่น้องไปดูในพระไตรปิฎก2ประเด็นนะประเด็นหนึ่งโลกสันนิวาสและพิสูจน์กันนะว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในเรื่องของเราของโลกสันนิวาสพระไตรปิฎกที่31ข้อที่285นะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้โลกสันนิวาสก็คือโลกที่เต็มไปด้วยความโลภโกรธหลง โลกที่เต็มไปด้วยความอยากได้ไม่รู้จบโลภไม่รู้จบมันจะเกิดอะไรขึ้นนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วทางออกมันจะอยู่ที่ไหน โลภไม่รู้จบจะเกิดอะไรขึ้น นะแล้วเราก็มาพิสูจน์กันเพราะตอนนี้มีคนทำความโลภไม่รู้จบให้เราดูใช่ไหม มีอยู่ใช่ไหม เราก็จะดูว่าโลภไม่รู้จบแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วผลมันจะเป็นยังไงส่วนคนที่ลดความโลภลงไปแล้วมาสานพลังกันทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันนั้นผลจะเป็นเช่นใดนะเรามาทำตามพระพุทธเจ้าผลจะเป็นเช่นใดส่วนเขาทำตามกิเลสความโลภนะผลจะเป็นยังไงนะพระพุทธเจ้าได้ตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่31ข้อที่285นะ มหากรุณา สมาปัตติญาณของพระตถาคตเป็นไฉน พระผู้มีพระภาคทั้งหลายผู้ตรัสรู้แล้วทรงพิจารณาเห็นอยู่ด้วยอาการเป็นอันมาก จึงทรงแผ่พระมหากรุณาไปในหมู่สัตว์คือ พระผู้มีพระภาคทั้งหลายผู้ตรัสรู้แล้ว ทรงเห็นอยู่ว่าโลกสันนิวาตอันไฟติดโชนแล้วจึงแผ่พระมหากรุณาไปในหมู่สัตว์พระผู้มีพระภาคผู้ตรัสรู้แล้วทรงเห็นอยู่ว่าโลกสันนิวาตคือโลกที่เต็มไปด้วยตัณหานะเต็มไปด้วยความโลภเนี่ย โลกสันนิวาตยกพลแล้วโลกสันนิวาตเคลื่อนพลแล้วเดินทางผิดแล้ว นะ โลกอัญชลานำไปชลาแปลว่าความเสื่อมนะไม่ใช่แก่แต่ร่างกายนะความเสื่อมความถอยนะ มิ โลกอัญชลานำไปไม่ได้ยั่งยืนมันจะไม่ยั่งยืนหรอกไอ้โลกแห่งความโลภเนี่ยแห่งความอยากไม่รู้จบ โลกไม่มีที่ต้านไม่เป็นใหญ่โลกไม่มีอะไรเป็นของตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไปคอยดูนะที่เขากอบโกยมานะเขาจะต้องละทิ้ง เดี๋ยวคอยดูนะ โลกพล่องอยู่เป็นนิจไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหาเนี่ยตอนนี้โลกโลกียะนี่โลกกิเลสของเขานะเป็นทาส ของตัณหาของความอยากจนทำสิ่งที่ไม่ดีน่าเกลียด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 แค่ไหนก็ยังทำไปอยู่อย่างนั้นไม่ละอายเนี่ยเขาทำอันเนี้ย นะมันจึงพร่อง มันพร่องทำให้เกิดความเดือดร้อนไปหมดแล้วสุดท้ายชีวิตเขาจะเต็มไปด้วยความพร่องพร่องไปจากความผาสุกพร่องไปจากความดีงามพร่องไปจากความผาสุกแล้วจะเต็มไปด้วยสิ่งเลวร้าย เนี่ยโลกที่เต็มไปด้วยธาตุของตัณหาความอยากที่ไม่รู้จักพอไม่รู้จักอยากอย่างพอเหมาะพอดีอยากอย่างถูกต้องแต่เขาอยากจนเกินพอดีเกินจนเป็นปัญหาต่อตนเองต่อผู้อื่นนั้น เป็นสภาพที่พระเจ้าตรัสว่ามันจะพร่องอยู่เป็นนิจมันจะพร่องมันจะเลวมันจะร้ายเดี๋ยวคอยดูนะพระเจ้าตรัสยังไงโลกสันนิวาตไม่มีที่ต้านทาน นะเวลาวิบากเข้านะ เขาจะไม่มีอะไรต้านทานวิบากร้ายได้เลย นะไม่มีที่เร้นเขาจะไม่มีที่หลบที่เร้นไม่มีที่พึ่ง นะเขาจะไม่มีที่พึ่งถ้าเขายังทำอยู่อย่างนี้เขาจะไม่มีที่พึ่ง นะไม่เป็นที่พึ่งของใครฟุ้งซ่านไม่สงบเห็นไหมขณะเขาโกงได้ตั้งเยอะหลบได้ตั้งเยอะนะไม่ต้องติดคุกติดอะไรแต่ตอนนี้เขาฟุ้งซ่านนะเขาไม่สงบนะจะเปิดหน้าออกมาโผล่หน้ามาให้ผู้คนเห็นยังไม่กล้าเลยใช่ไหม เขาก็ฟุ้งซ่านอยู่อย่างนั้นแหละเขาฟุ้งซ่านไม่สงบสังเกตเห็นริ้วล้อของเขาฟุ้งซ่านไหมฟุ้งที่จะชี้แจงแบบนู้นแบบนี้แต่ฟุ้งแบบอ้อมแอมอ้อมแอมเนาะเพราะมันไม่จริงใช่ไหม มันไม่จริงเขาจะฟุ้งซ่านไม่สงบหรอกขนาดฮุนเซนอยู่นั่นยังฟุ้งซ่านมาถึงประเทศไทยใช่ไหม โอ้ย ก็ฟุ้งซ่านเนี่ยวันนี้ก็เห็นว่าใครนะฟุ้งซ่านเนี่ยก็เห็นว่า นายกก็ฟุ้งซ่านไปหานักโทษใช่ไหม แล้วเอารถของประจำตำแหน่งนะเห็นว่างั้นนะถ้าผิดก็ขออภัยนะเห็นว่าเอารถประจำตำแหน่งเลยนะรถใช้ในราชการไปเยี่ยมนักโทษ มันผิดกฎไหมอ่ะ มันผิดนะเนี่ย เขาไม่ได้เอารถราชการไปเยี่ยมนักโทษนะ คุณทำยังไงอ่ะมันเป็นยังไงไม่ฟุ้งซ่านจนทำผิดกฎผิดระเบียบไปหมดแล้วเอารถของทางราชการเนี่ย ไปรถประจำตำแหน่งแล้วไปเยี่ยมนักโทษ นักโทษหนีคุกด้วยนักโทษที่โอ้โหสังคมตั้งข้อสงสัยว่าทำผิดจริงๆเขาไม่ได้ตั้งข้อสงสัยธรรมดานะเขาค่อนข้างมั่นใจว่าขี้โกงใช่ไหม ทำผิดใช่ไหม ทำผิดทำระเบียบเขามั่นใจอ่ะประชาชนมั่นใจอย่างนั้นน่ะ มันเป็นความมั่นใจของประชาชนน่ะเพราะว่าเขาเก็บข้อมูลมันหมดสงสัยน่ะ นั่นแหละเขาก็จะมาทำอะไรอะไรของเขาแหละนะที่จะเรื่องพลังงานเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะแต่คนที่ไม่ซื่อสัตย์จะแบ่งประชาชนไหม ไม่หรอกเขาก็จะพากันแบ่งกันเองอ่ะแหละนะ ถ้าแบ่งก็แบ่งน้อยๆให้ประชาชนนะเขาก็จะเอาเข้าตัวเขานั่นแหละเยอะนะคนโลภผมจะเป็นอย่างนั้นนะตอนนี้เขาก็ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านกันไปฮุนเซนก็ฟุ้งซ่านมานายกเราก็ฟุ้งซ่านไปนะหานักโทษโอ้ไม่มีอะไรทำแล้วหรือนะ ทำไมไม่ไปเยี่ยมประชาชนที่เดือดร้อนเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม ไปเยี่ยมนักโทษที่ร่ำที่รวยมีที่พักเยอะแยะไปหมดมันจะเป็นยังไงอ่ะ แล้วมันจะต้องไปเยี่ยมด้วยอ่ะ ฮะ ทำไมจะต้องไปเยี่ยมด้วย นะก็ เขาก็มีอยู่มีกินเขาไม่มีเงินหรือไงเขาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ไง ฮะเขาก็เลี้ยงตัวเองได้ใช่ไหมเยอะด้วยใช่ไหมโกงไปได้ตั้งเยอะใช่ไหม เป็นยังไงโกงไปได้ตั้งเยอะ ทำไมไม่ไปเยี่ยมคนยากคนจนคนลำบากแล้วไปเยี่ยมทำไมคนไม่ได้ลำบากอะไรเวลามีจำกัดนะเป็นนายกอ่ะแล้วก็ไม่รู้เขาจะปลดวันไหนด้วยใช่ไหม ได้ข่าวว่าเขาจะเอาอุ้งอิงขึ้นนะได้ข่าวนะในข่าวมานะว่างั้นนะ ได้ข่าวว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยจะปลดนายกเศรษฐานี่ข่าวก็ว่ามานะจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะใช่ไหมจริงไม่จริงก็ไม่รู้แล้วจะเอาอุ้งอิงขึ้นใช่ไหม ข่าวเขาว่ามาจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้หรอก โอ้ยไปเป็นทาสรับใช้เขาอยู่งั้นนะ โอ้ไปเป็นคนรับใช้เขาถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะถ้าไม่จริงก็แล้วไปนะไม่จริงก็ขออภัยนะถ้าไม่จริงก็คือไม่จริงนะแต่ถ้าจริงก็จริงใช่ไหมถ้าจริงมันก็จริงถ้าไม่จริงมันก็ไม่จริงแต่ข่าวเขาว่ามาก็เล่าสู่ฟัง นะอย่างนี้เป็นต้นตอนนี้เขากำลังฟุ้งซ่าน นะองคาพยพของเขากำลังฟุ้งซ่านใหญ่เลยตอนนี้นะ โลกสันวาตมีลูกศรถูกลูกศรจำนวนมากเสียบแทงแล้วเนี่ยเป็นไงลูกศรโอ้โหคำด่าคำว่าคำวิพากษ์วิจารณ์เนาะคำที่เขาโอ้โห เห็นว่าไม่ดีอะนะเขาว่าไม่ดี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 คำด่าคำว่าเสียบแทงเลยใช่ไหมคำว่าของผองชนผู้เป็นคนดีเขาบอกไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องไม่ดีไม่ถูกต้องตอนนี้ลูกศรเสียบเข้าไปที่โอ้ ระบอบทักษิณคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งคุณทักษิณและคนที่เกี่ยวข้องตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่อยากตอบคำถามนักข่าวเลยใช่ไหม ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะมาพูดกับประชาชนเนี่ยกล้ามาไหม ไม่กล้าเลยนะจะมาชี้แจงนี่ไม่กล้าเลยตอนนี้โหความทุกข์กำลังเสียบแทงอยู่ว่าเฮ้ย หลักฐานเขาช่างแน่นหนาเหลือเกินนะเนี่ยเอาแค่ปรากฏอย่างเงี้ยยังไม่ต้องนับเอกสารนู้นนี้อะไรต่างๆนะเอาแค่หลักฐานที่ปรากฏนี่ความสมเหตุสมผลเนี่ย การพักโทษการไม่ต้องนอนเรือนจำการพักโทษนั้นไม่สมเหตุไม่สมผลเลยใช่ไหม แล้วพฤติกรรมของเขาเป็นไงพฤติกรรมที่พากันทำนั้นก็เป็นพฤติกรรมที่ พ่อครูสำนักโพธิรักษ์ท่านใช้คำว่า นะเขาเก่งนะ คนในระบอบทักษิณเนี่ย เขาเก่งมากมีความสามารถพิเศษในการสร้างความไม่น่าเชื่อถือ ก็คือสร้างความไม่น่าเชื่อถือได้เก่ง ตอนนี้นะ ทำอะไรไปคนก็ยิ่งไม่เชื่อถือทำอะไรคนก็ยิ่งไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อและไม่เชื่อ ตอนนี้ตายแล้วนะทำอะไรไปคนก็ไม่น่าเชื่อถือเก่งอะไรก็ไม่เก่งเนาะ เก่งสร้างความไม่น่าเชื่อถือโอ้ยไปฝึกอะไรก็ไม่ฝึกไปฝึกวิชาเนี่ยทำอะไรไปคนก็ไม่เชื่อคนก็ไม่เชื่อเนี่ยสร้างความไม่น่าเชื่อถือได้เก่งเหมือนกันนะนี่ลูกศรพวกนี้จะเสียบแทงเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเริ่มมีหลักฐานจับได้ว่าโอ้ แบบนี้เนี่ย มันผิดระเบียบผิดกฎหมายนะเนี่ยเพราะฉะนั้นโอกาสติดคุกสูงไหม สูงมากเลยโอกาสนี่จะต้องรับวิบากติดคุกนี่สูงมากเลยนะคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดตอนเนี้ย โอกาสที่จะติดคุกนี่สูงมากเลยเขาก็เลยหวั่นไหวกันใหญ่เลยแล้วหาทางแก้ตัวยิ่งหาทางแก้ตัวหาทางโกหกบาปเพิ่มขึ้นอีกไหมเพิ่มขึ้นไปอีกฟุ้งซ่านขึ้นไปอีก ยิ่งหาทางแก้ตัวหาทางโกหกเข้าไปใหญ่นะปิดบังข้อมูลเข้าไปอีกโกหกเข้าไปอีกความไม่น่าเชื่อถือก็เพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกวิบากร้ายก็เพิ่มแรงเข้าไปอีกใช่ไหม เนี่ยของเขามันจะหนักขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้โลกสันนิวาสของเขาโลกแห่งความโลภแห่งตัณหาความอยากความโลภที่ไม่มีวันสิ้นสุด ที่มากขึ้นมากขึ้นกำลังทำร้ายเขาตอนนี้ลูกศรต่างๆยังไม่นับวิบากอื่นๆอีกนะวิบากแย่งชิงกันวิบากเรื่องเลวร้ายแง่นั้นเชิงนี้จะเล่นงานยังจะมีอีกเยอะ วิบากนี่มาทุกรูปแบบพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วมันมาทุกรูปแบบ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าใครอื่นนอกจากเราคือพระพุทธเจ้าแล้วก็พระพุทธเจ้าก็มีสาวกแท้ของท่าน นะที่จะช่วยกันใครอื่นนอกจากเราผู้จะถอนลูกศรทั้งหลายออกจากโลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มีต้องใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะ ออกจากลูกศรนั้นได้ไม่งั้นไม่มีทางออก ต้องยอมรับผิดสำนึกผิดยอมรับผิด นะ ขอรับโทษยินดีรับโทษแล้วก็ตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีอันนั้นแล้วตั้งจิตทำสิ่งที่ดีให้มากๆเท่านั้นนะจึงจะออกจากนรกนั้นได้นอกนั้นไม่มีทาง ไม่มีทางที่จะออกจากนรกนั้น ต้องหยุดชั่ว ทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสใช่ไหม นี่แหละต้องละบาปนะบำเพ็ญกุศลทำจิตใจให้ผ่องใสเท่านั้นแหละทำไปเป็นลำดับลำดับจึงจะออกได้นอกนั้นไม่มีทางออกได้มันมีแต่จมอยู่ในทุกข์ไปเรื่อยๆ นะพระพุทธเจ้ายืนยันเลยว่าโลกสันนิวาสมีความมืดตื้อคืออวิชชาปิดกั้นไว้ถูกใส่เข้าไปในกรงกิเลส นะใครอื่นนะนอกจากเราซึ่งจะแสดงธรรมเป็นแสงสว่างแก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี โลกสันนิวาสตกใน อำนาจอวิชชานะ เป็นผู้มืดอันอวิชชาความไม่รู้นะความโง่ความชั่วความทุกข์นั่นแหละหุ้มไว้ยุ่งดังเส้นด้ายพันกันเป็นกลุ่มก้อนนุงนางดังหญ้าปล้องหญ้ามุงกระต่ายไม่ล่วงพ้นสงสารคืออบายความ ไม่สบายความทุกข์นั่นแหละความทุกข์ทรมานทุกขติไปชั่วไปทุกข์วินิบาตตกต่ำทรมานเนี่ยอบายก็ความชิบหายความพินาศทุกขติก็ไปชั่วไปทุกข์วินิบาตตกต่ำทรมานเนี่ยมันจะยุ่งอีลุงตุงนางไปหมดเลยรู้สึกมันยุ่งไหมตอนนี้ยุ่งไหมโอ้โหยุ่งอีลุงตุงนางไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหยุ่งดังเส้นด้ายเลยนะนี่อีลุงตุงนางไปหมดเลย แก้ตัวอย่างนึงมันก็ไปชนอย่างนึงแก้ตัวอย่างนึงก็ไปชนอย่างนึง เหมือนที่อาจารย์เล่าให้ฟังแก้ตัวว่ามันไม่เท่าเทียมก็จะแก้ตัวว่าโอ้ยห้องมันแอร์เสียเป็นพัดลมห้องมันคุณภาพไม่ดีเขาก็บอกเอ้าแล้วห้องคุณภาพไม่ดีเขาพูดว่าคุณภาพไม่ดีเพื่อให้รู้สึกว่าเท่าเทียมกับนักโทษคนอื่นๆไง เอาคนก็จี้ไปอีกแล้วห้องคุณภาพไม่ดีเอาคนไข้วิกฤตไปอยู่ได้ไงเอาก็มาพูดใหม่ว่าห้องคุณภาพดีเอ้ามันเป็นยังไงใช่ไหม นี่มันอีลุงตุงนางไหมยุ่งอีลุงตุงนางไปหมดเลยใช่ไหม มันพันกันไปกันมาอยู่อย่างเงี้ย โอ้โหบอกว่าดัดแปลงจะเป็นห้อง กึ่ง ICU เลยยังอื่นๆอีกโอ้โหสารพัดเรื่องบอกว่าอาการหนักนะบอกว่าอาการหนักนะต้องได้รับการพักโทษ70 ปีอาการหนักนะอาการร้ายแรงต้องได้รับการพักโทษ เสร็จแล้วเป็นไงอ้าวถ้าอาการหนักมันก็จะออกจากคุกไม่ได้ <laughs> เอ๊ะมันจะยังไงนะอ้าวอาการหนักเสร็จแล้วพอวันที่ออกเข้าจริงๆเป็นไงอ้าว ไม่มีบุคลากรทางการแพทย์ดูแลเลยไม่มีเครื่องมือทางการแพทย์ช่วยเหลือเลยก็แสดงว่าอาการไม่หนักใช่ไหม อาการไม่หนักก็พักโทษไม่ได้ใช่ไหม กฎเกณฑ์มันก็ไปอย่างนั้นน่ะเอ้ายุ่งอีลุงตุงนางแล้วทีเนี้ยอีลุงตุงนางไปหมดเลยตกลงหนักหรือไม่หนักกันเนี่ย ตกลงจะหนักหรือไม่หนักเลยก็ภาพปรากฏว่าไม่หนัก แต่ก็ได้รับเกณฑ์พักโทษ ลิ่วล้อก็เลยต้องมาพูดเหมือนกันหมดว่าอาการหนักอาการหนักอาการหนัก <laughs> แล้วทำไมไปแช่งกันอย่างนั้นน่ะเนาะต่างคนต่างมาแช่งให้อาการหนักนะตอนเนี้ยโอ้ยไปแช่งชักหักกระดูกให้อาการหนักกระดูกก็เปื่อยว่างั้น <laughs> โอ้ยไปแช่งชักหักกระดูกกันให้อาการหนักมันเป็นยังไงอะนะมันอีลุงตุงนังไปหมดแล้วเนี่ยนะ นี่แหละนะการทำไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะยุ่ง ดังเส้นด้ายพันกันเป็นกลุ่มก้อนนุ่งนางดังหญ้าปล้องหญ้ามุงกระต่ายไม่ล่วงพ้นสงสารคืออบายความพินาศชิบหายทุกขตินี่ไปสู่ชั่วสู่ทุกข์วินิบาตตกต่ำทรมานมันจะไปอย่างนี้เลยมันจะยุ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยยังมีหลายประเด็นที่พูดกันมานั่นแหละมันเป็นอย่างนี้แหละ โลกสันนิวาตถูกอวิชชามีโทษเป็นพิษติดอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีโทษเป็นพิษนะอวิชชาเนี่ยความไม่รู้ความโง่ความชั่วความทุกข์เนี่ย นะมีกิเลสเป็นโทษเนี่ยเขามีกิเลสนะความโลภใช่ไหมมีตัณหาเนี่ยเป็นโทษ โลกสันนิวาตรกชัดด้วยราคะโทสะโมหะ ราคะก็สุขใจชอบใจในเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่ใช่แต่เรื่องเพศนะทุกเรื่องแหละโทสะโมหะ ใครอื่นนอกจากเราผู้จะช่วยสางรกชัดให้แก่โลกสันนิวาตนั้นเป็นไม่มีมันต้องเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะแก้ได้ โลกสันนิวาตถูกกองตัณหาสวมไว้เห็นไหมโลกสันนิวาตคือโลกที่ถูกกองตัณหาสวมไว้ กองตัณหาความอยากอะไรอยากอยากอยากไม่รู้จบอะสวมไว้ได้ก็สุขใจแวบหนึ่งแล้วก็ละลายไปสุขนั้นไม่มีละลายไปหมดมีแต่ทุกข์ที่อยากได้มากขึ้นมากขึ้น ไม่ได้ก็ทุกข์ไม่ได้ก็ทุกข์แล้วก็ทำไม่ดีไปเรื่อยๆก็ ก่อเวรก่อภัยไปเรื่อยๆเป็นวิบากร้ายดูดสิ่งร้ายเข้ามาดันสิ่งดีออกไปก็จะทุกข์ทรมานไปเรื่อยๆ โลกสันนิวาตถูกข่ายตัณหาครอบไว้ถูกกระแสตัณหาพัดไปถูกตัณหาเป็นเครื่องครองไว้ซ่านไปเพราะตัณหานุสัย โลกสันนิวาตนี่โลกตัณหาโลกความอยากไม่รู้จบเดือดร้อนด้วยความเดือดร้อนเพราะตัณหา เนี่ย เขาจะเดือดร้อนด้วยความเดือดร้อนเพราะตัณหาของเขานั่นแหละความอยากกันไม่รู้จบนั่นแหละที่จะทำให้เขาเดือดร้อนเร่าร้อนด้วยความเร่าร้อนเพราะตัณหาไปสังเกตนะคนของเขาพากันเร่าร้อนตอนนี้นะเพราะตัณหาแท้ๆเลยนะ เนี่ยถูกกองทิฏฐิคือมิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิดสวมไว้ นะทิฏฐิครอบไว้ทิฏฐิพัดไปนะ ทิฏฐิเป็น เครื่องคล้องไว้เพราะทิฏฐานุสัยเดือดร้อนด้วยความเดือดร้อนเพราะทิฏฐิคือความเข้าใจผิดนะเร่าร้อนด้วยความเร่าร้อนเพราะทิฏฐิ นะโลกสันนิวาตไปตามชาติ สมสารไปตามชราคือความเสื่อมไม่ใช่แต่แก่ร่างกายนะมันเสื่อมจากสภาพดีๆถูกพยาธิครอบงำถูกโรคครอบงำถูกมรณะห้ำหั่นตกอยู่ในกองทุกข์ ถูกตัณหาซัดไปถูกกำแพงคือชราแวดล้อมไว้ความเสื่อมนะเขาจะเสื่อมไปเรื่อยๆจากวันนี้ไปเนี่ยจะเห็นความเสื่อมชัด ถูกบ่วงมัดจุกคลองไว้คือสิ่งเลวร้ายต่างๆถูกผูกไว้ด้วยเครื่องผูกเป็นอันมากคือราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิกิเลสทุจริตตอนนี้เขาถูกทุจริตในครอบไว้ครอบไว้ ใครอื่นนอกจากเราผู้จะช่วยแก้เครื่องผูกให้แก่โลกสันนิวาตนั้นเป็นไม่มีต้องเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะแก้ได้ ฟังอันนี้ดีๆนะโลกสันนิวาตนี่โลกความอยากไม่รู้จบเดินไปตามทางแคบมาก คือมันจะคับแคบไปเรื่อยๆแคบไปเรื่อยๆจากที่เดินได้ไปตรงนู้นตรงนี้มันจะไม่ได้มันจะแคบไปเรื่อยๆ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 จนพบทางตันในที่สุด มันจะแคบไปเรื่อยๆน่าสงสารนะ น่าสงสารมันจะแคบไปเรื่อยๆให้สังเกตทางของเขามันจะแคบไปเรื่อยๆแคบไปเรื่อยๆถูกต้อนแคบไปเรื่อยๆกิเลสของเขาเองวิบากรายของเขาเองจะต้อนเขาเข้าสู่มุมอับ เขาจะเข้าสู่มุมอับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเองนี่คือสัจจะอย่างนี้ นะ โอเคนะครับเนี่ยใครอื่นนอกจากเราผู้จะช่วยสางทางสว่างให้โลกสันนิวาตนั้นเป็นไม่มีนะ โลกสันนิวาตถูกความกังวลเป็นอันมากพัวพันไว้นะท่านตรัสอย่างนี้นะตกอยู่ไปในเหวใหญ่ตอนนี้เขาตกเหวใหญ่ นะแล้วก็ทางกันดารมากของเขาในทางกันดารมาก นะวังวนอยู่ในวัฏฏะสงสารนะครับเนี่ยเพราะงั้นก็โหเขาสรุปแล้วมันจะเจอทางตันนะทุรนทุรายเดือดร้อนอยู่เป็นนิจต้องรับอาชญาต้องทำตามอาชญาเขาจะต้องรับอาชญานะถูกผูกไว้ในวัฏฏะปรากฏอยู่ในตะแลงแก่งเขาจะถูกขังในตะแลงแก่งแห่งความทุกข์นะ หลุดพ้นได้เป็นไม่มีนะมันจะไม่มีใครช่วยให้เขาหลุดพ้นได้นะ ถูกเสียบแทงบีบคั้นมานานนะพระเจ้าตรัสอย่างนี้นะแล้วถึงที่สุดแล้วก็จะเนี่ย นะกระหายอยู่เป็นนิดโลกบอดในตาเสื่อมดวงตาเห็นธรรมเสื่อมไปสู่ทางผิด นะจะไม่มีทางที่จะออกมาได้เลยโดยสรุปนะพระพุทธเจ้าพบว่าโลกของความอยากที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะมันจะเดือดร้อนหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็เดินสู่ทางตันในที่สุด นะไม่มีทางแก้นอกจากธรรมะแท้ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นตรงกันข้ามกับเราประเด็นท้ายนี้ก็นะปิดท้ายนี้ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าตรงกันข้ามกับเรานะเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้านะปัญหาต่างๆในชีวิตของเราในสังคมไทยถ้าคนไทยช่วยกันปฏิบัติอย่างถูกตรงพากันละบาปบำเพ็ญกุศลทำจิตใจให้ผ่องใสหรือหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสไปเป็นลำดับลำดับเท่าที่เราจะทำได้โดยสารพลังกับหมู่มิตรดีนั้นนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่ามิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นความทุกข์ต่างความทุกข์ต่างๆปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายคลี่คลายคลี่คลายไปเป็นลำดับสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นไปเป็นลำดับครับ ท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านทำดีต่อไปเกิดผลดีต่อไปเป็นลำดับลำดับทุกท่านสาธุ